มีตัวขยับนะ กระโดดขึ้นมากัดไม่โดนนะ โดน โดน กัดผมสองตัว โอ้โหตัวนิดเดียวครับกัดเป็นกบยางแก้คันจิ๋วครับปลาช่อนนา น้ำน้อยๆครับกับปลาไซส์นี้นะครับผมโดนแน่นอนครับกับ ปลาไซส์เล็กๆปลาเกลือครับ ใช้เหยื่อเล็กนะครับผมได้ผลดี ปลากัดไม่ระแวงครับ นี่นะครับผม โหตัวนี้นิดนึง มานี้ ได้2 3 4ตัวแล้ว ตีกบใหญ่ไม่กัดเลยครับตีกบเล็กเดี๋ยวกัดเดี๋ยวกัดเลยครับโอเคครับผมฝากติดตามผลงานนะครับกบยางแก้คันนะครับ สุดยอดจริงครับผม